สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้สาวพิกุลก็พามาเดินดูของคาบูทเนาะค่ะของมือสองจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ของที่เขาบ่ได้ใช้แล้วเนาะค่ะเหมือนเป็นอ่าผ้าม่านเป็นกระเป๋าอิหยังแบบนี้เนาะจ้า เบิ่งค่ะของตัดยงตัดหญ้าเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังเช้าอยู่คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะสาวพิกุลก็ถือโอกาสมาเดินก่อนเนาะค่ะแล้วจะกลับไปขายของเมืองจ้าอันนี้ก็เป็นพวกกระถางดอกมงดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องคะอากาศก็หนาวหนาวอ่าหมอกหลายค่ะมื้อนี้เบิ่งจ้ะ ตาซอกตาซังค่ะ ของโบรงโบราณ <laughs> มาเลือกซื้อเลือกหาได้เด้อจ้าเลือกได้ตามใจชอบชอบแบบใดก็มาเลือกเอาของเล่นเด็กน้อยนี่หลายคักพี่น้องล็อกคอแจกเสื้อผงเสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะค่ะ เบิ่งเขาก็มายืนรอเนาะค่ะผู้ใดเพิ่งมาฮอด เขาก็มาหาของที่แบบว่าของถูกๆอิหยังแบบนี้เนาะค่ะ มาซื้อแบบนี้ก็ประหยัดเงินได้หลายเติบค่ะพี่น้องคะ บางคนก็ใส่รถอันนี้มาเลยเนาะค่ะ <laughs> ของหลายคัก อันนี้ก็จะเป็นที่นอนหมาเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ มีสีดำกับสีเขียวเนาะค่ะ ไปจ้ะ เดินดูไปเรื่อยๆ แดดก็ เริ่มออกแล้วค่ะพระอาทิตย์แสงตะเวนจ้าแล้วจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อสาวพิกุลเด้อจ้าที่สาวพิกุลไทยตลาดนัดให้เบิ่งดูๆก็เพราะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเดินดูของดีๆเนาะค่ะ ถูกและดีก็มีในโลกเด้อจ้า อันนี้เขาก็ตัดหญ้าเรียบร้อยเนาะค่ะ มาขายของอยู่ตลาดนัดก็เสียค่าที่คือเสียอยู่เมืองไทยล่ะค่ะพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะมาทุกวันอาทิตย์เนาะค่ะแต่ว่าตลาดนัดเขาจะมีวันพุธกับวันอาทิตย์แต่ว่าสาวพิกุลก็มาวันเดียว ก็จะขายจนกว่าที่อากาศมันจะหนาวมากหรือน้ำแข็งลงเนาะค่ะก็จะเลิกขายแล้วก็จะเริ่มใหม่ก็ นู่นเลยจ้ะเดือนมีนาเนาะค่ะ มีนาปีหน้าพู้นล่ะจ้ะพี่น้องอันนี้เขาก็ขายเทียนหอมค่ะ เทียนหอม มีหมดพี่น้องจักรยานมือหนึ่งมือสอง <laughs> เบิ่งค่ะของเยอะมากอันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้าบูทเนาะค่ะ ของลงของเล่น เยอะแยะค่ะ เขาก็กำลังตั้งร้านเนาะจ้ะ เบิ่งทางนี้เขาก็ บ่มีของมาแขวนเขาก็วางกับพื้นแบบนี้เลยเนาะจ้ะ ง่ายๆฝรั่งง่ายๆบ่ได้ ร่ำไรคือเราดอกค่ะเบิ่งจ้ะ หลายคักเนาะค่ะ สาวพิกุลก็ย่างถ่ายคลิปก่อนค่ะเดี๋ยวจั่งมาเลือกซื้อเลือกหาเนาะค่ะพี่น้อง รองเท้าบงรองเท้าบูทเสื้อผงเสื้อผ้าเด็กน้อยค่ะหลายค่ะ มักแบบใดก็มาเลือกเอาเด้อจ้ะ เสื้อผ้า คนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะค่ะ มาจ้ะอันนี้ก็ดอกไม้ประดงประดับเขาบ่ได้ใช้ในบ้านหรอกค่ะพี่น้องเขาก็เลยเอามาขายของขาบูทเนาะค่ะเบิ่งจ้ะดอกไม้ ซื้อไปประดับบ้านเนาะค่ะ แก้วเก้ออิหยังแบบนี้ หลายคักค่ะ บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศน่าเดินไหมคะจะหนาวนิดนึงแต่ว่าแดดเริ่มออกแล้วเดี๋ยวก็อุ่นเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งพ่อใหญ่นี่คือสิขี้คร้านหลายเอาจักรยานมาปั่นช็อปปิงโลด เนาะจ้ะอันนี้ก็เบิ่งกระจงกระจกอิหยังฝรั่งเขาบ่ค่อยได้ใส่ของซ้ำกันเด้อค่ะพี่น้องบางอย่างก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะค่ะเขาเอามาขายเบิ่งจ้ะ ดอกไม้ค่ะพี่น้องต้นดอกไม้สวยๆ เสื้อผ้าค่ะ สุดเซ็กซี่เซ็กซี่ มักบ่ค่ะมาเด้อจ้าอันนี้ก็อยู่นอริชเด้อค่ะผู้ใดอยากมามาเลยค่ะมาเลยค่ะ <laughs> ของหลายหลายค่ะ อันนี้ยังหัวแต่ย่างได้สองแถวเนาะค่ะย่างเป็นชั่วโมงก็บ่หมดจักเที่ยดอกค่ะพี่น้องค่ะ จ้าเดี๋ยวคลิปนี้สาวกุลขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ